안녕สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ขอยินดีต้อนรับนะคะทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH Channel กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับก็เปิดไปเลยสิคะนะคะในส่วนของ AlchemyStars นะคะ ก็เล่นนะคะ เกมนี้ก็เล่นอยู่แต่ยังไม่ได้มาเล่นอันนี้เลยอะเงาแห่งราตรีรัตติกาลนะ ไม่รู้ว่าอีเวนต์หมดเมื่อไหร่นะอืม อีกแปดวันหรอเออเดี๋ยวค่อยมาเล่นละกันนะ วันนี้จะมาทำอะไรก็คอนเซปต์นะคะ ก็เปิดไปเลยสิคะเดี๋ยวเราก็จะมาอัญเชิญดูนะคะ ว่าเราจะได้ใครนะ เกมนี้คือฉันจะเปิดคนนี้นะ เพราะหล่อเธอเขาหล่อมากเลยอะ ถึงพี่เขาจะเก่งหรือไม่เก่งแต่หล่อก็คือ F และนางเป็นผีเสื้อกลางคืนน่ะฉันชอบมากเลย คอนเซปต์นี้นะ เป็นไข่ไข่อ่อนๆหรอ เก๋เลิศ F หน้าตาไม่น่าสายฟ้าเลยนะเธอ นั่นแหละอะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปนะคะ เกมนี้มันมีอย่างหนึ่งนะ มันเวลามันมีตู้ใหม่ใช่ไหม มันบอกว่าอัญเชิญ ครั้งแรกอะ่ะ มันจะการันตีห้าดาวเว้ย เออ ก็นะ ก็เปิดตู้ละสิบโลก็ไม่แย่นะ อันนี้ใครเก่งบ้างไม่รู้แต่อยากได้มีอาอ่ะ มีอาก็น่าจะเลิศ อ่ะเดี๋ยวลองกดไปก่อนแจมแจมตู้นี้ การันตีห้าดาวอยู่แล้วนะ เดี๋ยวสรุปก็คือเปิดห้าดาวไม่ออกจ้ะ เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ตัวอะไรกันนะ หกดาวไม่มาหรอก ก็การันตีห้าดาวอะเนาะ ไม่ได้บอกการันตีหกดาวซะหน่อย เพราะว่าห้าดาวจะเป็นอะไร อันนี้ข้ามๆไปนะ อันนี้น้องอีกา อันนี้น้อง
葉や花びらでも敵を倒せます。
โคเวอร์
ハロー、勝負だよ。
อยากได้มีอา มีอาก็ดีนะ เก็บไว้เปิดเธอแบบมันการันตีห้าดาวอะ
道に迷いましたか？わた
วิมาแล้วใครอะเอ๊ะอย่าบอกว่าเป็นคอมเดอร์เราเร็ว
親愛のお友達。
ว้าย แฟดสี
白夜城から来た
่ ตอนนี้
甘い
อาคิมิเป็นอะไรไม่รู้นะเธอภาพมันจะกระพริบกระพริบนะเออ โอ้ยฉันก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะเธอ ฉันลบเกมลงใหม่แล้วนะ มันก็ยังเป็นกระพริบกระพริบอยู่ ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วเหมือนกัน
コマンド検証、合格。
อุ้ยได้เด็กแฝดว่ะเธอเลิศ
ここに
โซล่าเหรอโซล่าก็ดี
研究価値。
สีดาวใคร
ペンで
อืม
影の街の過去を書き留め。
สีดาวเหรอ โอ้สีดาวโอ้สีดาวโอ้ฉันอยากได้หมาหมาไม่ออกเลยเหรอไม่เห็นปะเห็นปะเธอเธอเห็นภาพปะ ภาพมันเป็นอะไรไม่รู้ งงมาก ถือว่าแบบ feel แบบใช้เครื่องคิดเลขอัดละกันนะคะทุกคน <laughs> อืม อ่ะเรามาเปิดกันพี่เขาเป็นอะไรหกดาวเหรออืมฉันต้องเปิดสองตู้มันตู้ละเท่าไหร่อ่ะอีนี่ก็สวยนะ นางนี่ก็สวยนะเธอ สวยหลายตัวคู่นี้ฉันชอบจังเลยเดี๋ยวมาเปิดนี่สักสิบสิบโลมันใช้เท่าไหร่ โหสิบโลก็แพงเหมือนกันนะ ก็ลองดูแล้วกัน หกดาวเลยไหมถ้าหกดาวนี่กรีนนะสีส้มแต่มันการันตีห้าดาวอยู่แล้วนะ อืม เธอว่าห้าดาวจะเป็นอะไร กระปิบกระปิบ อยากได้หมาหมาไม่มาเลยอ่ะ
そう、
อุ้ยนางนกมา
私は
ถ้าหมามาก็คือเลิศนะฉันเหลือแค่หมาอย่างเดียวเท่านั้น
葉や花びらでも敵を倒せま、
แต่เมื่อกี้ก็เป็นตัวใหม่นะห้าดาว
葉や花びらでも敵を倒せますが。
อุ้ยอะไรอะพระอาทิตย์ ห้าดาวขี่ม้าอุ้ยอย่าบอกว่าเป็นอ้าวโอ้สกาเลตวิทชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้
高級稼ぎのフルビエールだわ。
โอ้เลิศ
決し
อุ้ย ได้ในโซอีเตอร์อีกหนึ่ง อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ
自己紹介。
โอ้ยไม่ค่อยได้เลยเนาะไอตัวนี้ โอ้โลฉันชอบแม่แม่สกาเลตวิชโอ้ เลิศ
自己紹
เธอถือว่าโอเคเพราะว่าฉันยังไม่มี
ダメダメ、勇気を出す。
เออแต่ไม่นะไม่นะไม่นะไม่ อุ้ยแม่ดูสิเธอมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ Scarlet Witch หนึ่งเดี๋ยวมาเปิดตู้นี้อีก เปิดทุกตู้นะคะมันใช้เท่าไหร่สามพันหรอโอ้ยจิบจิบ ไปดูกันก็คือมาเลยคอนเทนต์เปิดว่าจะได้ห้าดาวอะไร <laughs> ไม่ใช่ว่าคอนเทนต์เปิดหน้าตู้นะไม่จ้าคอนเทนต์ว่าเราจะได้ห้าดาวอะไรนะ อุ๊ยออกตัวแรกเลยเหรอใครอะปลาหมึกอุ๊ยปลาหมึกมีแล้ว
はじめまして。
ไม่ค่อยเอฟเท่าไหร่ อยากได้หมา
あなたが王様
หมาสี่ดาวอ่ะเธอฉันเหลือดาวเดียวมันจะครบอ่ะ มันไม่ออกให้ฉันสักที
あんたが巨像の管理人か？
อืม แต่ก่อนอีนางนี่เริ่มมาเนี่ยนะ
自己紹介。
ไว้คลาบนี่คือมาบ่อยแล้วนะอุ๊ยอะไรอะใครอะ
旅の終点は迷路。
ไม่ใช่ นึกว่าหมาอุ๊ยอันนี้ นี่เพนกวิน สีดาวเยอะนะแพ็คนี้
そこのキュートな僕、お手が
โอเคไหมโต อุ้ยน้องกระต่าย
天才のラブ参上ですです。
ทีละโพงสีดาวเยอะอันนี้คุ้มอยู่
マイクテスト。ハロー、ドーブだよ。
อืม
音。
แพทนี้ก็ได้ตัวใหม่มาเยอะอยู่นะ ดูมันดูมันดูมันแตกน่ารำคาญจริงๆอ๋อก็เล่นแบบนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเราเหลืออีกประมาณ หกสิบโลใช่ไหมเธอว่าจะออกไหม อ่ะมาลุ้นกันหกดาว ก็อันนี้อันนี้คืออันนี้ไม่มีการันตีแล้วนะ สีอะไรวะ อุ้ยส้ม ส้ม เธอส้ม อุ้ยออกเลยไหม ส้ม ส้มเธอ ส้ม อู้ ออกเลยพี่ อู้ เธอว่าออกไหม ฉันว่ามา
人生をあなたに与えるものは。
มาเลยไหม ฉันว่าพี่เขามาแน่นอนเลยอ่ะ ถือว่าโอเค
はじめまして。
number one นะ ถ้าพี่เขามาอ่ะ นี่ อุ้ยอันนี้ตัวสีดาว เธอว่าใคร ตาสัญลักษณ์มันเป็นอะไรวะเธอ ลุ้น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  ใครอะ ตัวนี้ป่ะใช่ป่ะ ใช่แล้วใช่ ใช่ อ้าวได้แล้วเธอ ยี่สิบโลเท่านั้น เย้ ผู้ถักทอวิญญาณลุกนะเธอ อุ้ยเลิศ ได้มาเลย เก๋แบะเก๋มากกรี๊ด อาเคมีเนี่ยถ้าเปิดแบบไม่หวังก็ออกอะเธอคิดดูดิ
ダメダメ。そう、
แต่ตู้ผู้หญิงมันจะออกไหมวะเธอหรือว่าเก็บไว้ให้ผู้ชายวะ
私は砂漠をこう。
แต่เป็นผู้ชายก็ต้องมาก่อนนะ
あなたが噂の冒険者さんですか。
แต่มันหล่อจริงอะ
はじめまして。
โอ้ยอีช็อก
私はチャンドラ・セカール。
บ้าเออ mission complete นะคะเออถึงแม้เราจะเล่นเกมแบบขีดๆนะ แต่เราก็ โอเคไว้ที่หลังค่ะ เธอเราได้มาแล้วลูกคือลูกคือลูกกี้ลูกกี้มันลูกกี้ลูกกี้ ไหนมาดูตัวนี้หน่อยสิ ผู้เรียกอสูรเหรอ อุ้ย summoner ฉันก็ชอบนะ ขออ่าน skill ก่อนนะทุกคน เออ หรอ เรียกแฟงมายังช่อง หรอ เออ น่าสนใจดีนะ ต้องไปดูรีวิวก่อน ก็เป็นตัวผู้ ก็เป็นตัวผู้หญิงแต่มันก็สวยดีนะ หรือว่าจะกดดีวะทุกคน เอ๊ะ หรือว่าเราจะกด กดสักสิบโลไหมว่านางจะออกไหมงี้ไหม เออ กดดูละกันเลย แต่มันก็สวยอยู่นะ อุ้ยถ้าถ้าส้มนี่ก็คือกรีดนะ อุ้ย ส้ม ส้มอีกแล้ว อุ้ยเธอ ออกปะ อุ้ย กด อุ้ย กด อู้อุ้ยห้าอุ้ยห้าดาวสองตัว แพ็คนี้โคตรดี ของโคตรดีเธอ
勘違いしないでよね。
เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้หกดาวห้าดาว อันนี้ห้าดาวนะ อุ้ยหกดาว ใครอ่ะ โอ้ ไม่เคยได้นะ โจอา อุ้ย มันออกเลยเหรอทำไมเลทมันดูง่ายจังเลยอ่ะ
うわ、信じらんない。
อุ้ยเก๋นะเธอ คือเปิดยี่สิบโลคือออกเลย แถมมีห้าดาวแถมด้วยแพ็คเนี้ย
大のプロラブ参上。
ตัวใหม่เต็มมากนะคะ
でっかい。
อันนี้ลูมิน่า ใครอะห้าดาว
えー、
อุ้ยแมว แมวยี่สิบเก้าบาท
切符商会に。
อุ้ยขนลุกเธอ ดวงมันมาว่ะเห็นไหมวันเนี้ยฉันลางสังหรณ์ว่ามันมาฉันก็เลยอัดจิ๊บนะ
私はテッサ。
เออ
協力する。
ว่าแบบเออทำวันนี้แหละรู้สึกว่าเหมือนจะออกนะ
はじめまして、
อุ้ยตู้นี้มันให้โชคว่ะ
エイミーも。
ก็ต้องเปิดก็ได้ เป็นห้าดาวหรือว่าหกดาว อุ้ยน้อง
雇ってくださいますか？戦い。
ตู้นี้คุ้มมากเธอ โอ้โห ดูดูภาพสีกระตุกนะ คุ้มไม่ไหวแล้ว เออ อ่ะ เปิดเปิดอีกก็ได้อีกสักสิบ เปิดเจเขาออกนะ ใครจะไปรู้ หรอมันออกขนาดนั้นเลยหรอ อ๋ออันนี้ม่วง ไม่มาแล้วเธอ ม่วงสี่ ข้ามไหมเออข้ามไปเลย มีใครบ้าง ม่วง อุ้ยกับก้ากับก้ามา โอ้โหดูดูดูสภาพได้หน้า การเล่นเกมของฉัน สิบโลได้สามพันหรออ่ะเดี๋ยวมาเปิดตู้นี้วันหลังละกันอุ้ยแต่ดีอะเธอมันเก๋มากเลยนะ เก็บไว้ให้ผู้ชายดีไหม นะ เธอคอมพิวเยอะมากเลยตอนนี้ อืม ดูแบบ อะไรดีอะ ดูยังไงนะ เราจะเรียงยังไงให้มันดูนะว่าเราได้ตัวใหม่มาจากไหน <laughs> เรตติ้งคืออะไรอะเรตติ้งคืออะไร นี่ อุ้ยเธออย่างน้อยพี่ลุกออกก็คือดีใจแล้วนะ ดีมากที่พี่ลุกเขาออกนะ เราเก็บโลไว้ให้ผู้ชายไหมเกมนี้เรามาหาผู้ชายกันดีกว่าเนาะ แต่โจอา sniper ไฟเหรอดีเหมือนกันฉันกำลังจะปั้นทีมไฟเสร็จนะอืม เนี่ยเธอก็พยายามเริ่มปั้นละ โอ้เก๋มากเกมนี้เธอดูมันไม่ไหวแล้วอ่ะฉันไม่เข้าใจเหมือนกันต้องโหลด BlueStacks ใหม่หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวพี่เขามายืนดีกว่าชอบผู้ชาย ผู้ชายผู้ชายเนี่ยมันคือสเปคฉันเลยคนเนี้ย อืมอ้าวทำไมไม่มาล่ะ เปลี่ยนเครื่องแต่งกายด้วยแล้วก็ต้องเปลี่ยนพื้นหลังด้วยนะ
最後の一仕事が終わるまで精
เพื่อความสวย พื้นหลังจะต้องเป็นอุ๊ยอันนี้ก็สวย พื้นหลังสีฟ้าสวย นี่สวยนะโอ้ยตัวนี้สวยอ่ะไอ้สวยจีอันนี้ละกัน สีฟ้าก็สวยนะนะลองสีฟ้าหน่อยสิ สีฟ้าก็ดูเรียบๆดีนะ อะไรเรียบๆก็สวยดีเหมือนกันนี่ เรียบๆดีนี้ อันนี้ละกันอันนี้สวยใช่อุ้ยสวยโลดโลดมากพี่ลูก I love you so much แล้วตอนนี้ฉันกำลังทำทีมโอ้โหมันเป็นทีมสายฟ้าพอดีนี่นา ขบวนสายฟ้าฉันหรอ โอเคได้ เดี๋ยวฉันเอาพี่เขามาแทนอีกกับกาเลย เออพี่เขาเป็นอะไรนะ เป็นอะไร sniper หรอ ดูก่อนเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นบ้านะคะ <laughs> ฉันนี่แหละเป็นบ้า อุ้ยเป็น sniper เลิศ เดี๋ยวทำเลย เริ่มเลยพี่ หนูทำพี่เลยนะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้เนาะก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในการเปิด AlchemyStars รอบนี้นะเธอ คือเก๋มากเราได้สิ่งที่หวังไว้ครบทุกอย่างทุกประการนะคะ เออ ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับเปิดเปิดไปเลยสิคะ AlchemyStars นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าฉันจะมีเพชรไปเปิดตู้หน้าไหม ถ้ามีก็จะมาก็เปิดไปเลยสิคะกับทุกคนอีกนะคะ เออ ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง AjumMa Channel ด้วยนะคะสำหรับนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง